นะครับแต่ว่า 7.6% ผมต้องบอกว่ามี upside ด้วยมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นเพราะว่างบไตรมาสที่1ของเขาเนี่ยออกมาดีกว่าคาดแล้วก็ตัวเนี้ยพอมันเป็นกลุ่ม Retail REIT เนี่ยมันเป็นช่วงที่มันเป็น Recovery นะครับอยู่ในธีม
อืม
Reopening
ครับ
ก็ไซส์ค่อนข้างเล็กทำให้สภาพคล่องมันอาจจะน้อยหน่อย
เอาละครับคุณเฟรมครับคงต้องไปปิดท้ายกันที่ Top Pick นะที่คุณเฟรมชื่นชอบมากที่สุดเลือกเป็นกองที่เด่นที่สุดในกองประเภทกอง REIT แล้วก็ Infra Fund ตกลงเป็นใครและเพราะอะไรครับคุณเฟรม
ครับผมอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่นะเพราะถือว่าเป็นตัวที่ Market Cap ไม่ได้ใหญ่มากนะครับจะเป็นกอง ALLY นะครับ ALLY นะครับ
ครับ
พูด Rating กับ Target Price ก่อนละกันนะครับ Rating ก็แน่นอนว่าแนะนำเป็นซื้ออยู่แล้วนะครับแล้วก็ Target Price เนี่ยผมให้อยู่ที่ 8.7 บาท นะครับ 8.7 บาท นะครับแล้วก็ Dividend Yield ปี 22 อันนี้ผมคาดการไว้ที่ 7.6% นะครับแต่ว่า 7.6% ผมต้องบอกว่ามี upside ด้วยมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นเพราะว่างบไตรมาสที่1ของเขาเนี่ยออกมาดีกว่าคาด นะครับ
ครับ
ผมขอพูดตัวนี้คร่าวๆเผื่อนักลงทุนไม่รู้จักนะครับก็เป็นอยู่ในกลุ่ม Retail REIT นะครับสินทรัพย์อ้างอิงเขาเนี่ยจะเป็นพวก
ครับ
Community Mall นะครับพวก The Crystal ต่างๆนะครับมี M Park Peninsula Mall
อืม
อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีเป็นCommunity Mall อยู่ประมาณสัก10น่าจะตอนนี้13แห่งนะครับมีทั้ง
ที่เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา CDC The Crystal ตรงนั้นก็ใช่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ด้วย ใช่ด้วยใช่ด้วยครับผมก็มีอยู่หลายแห่งแต่ว่าไซส์อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นักนะครับ
อืม ครับ
เหตุผลที่ชอบกองนี้นะครับเพราะว่าอันดับแรกเลยคือ ถ้าเทียบก่อนโควิดเนี่ยตัวนี้ราคาลงมาค่อนข้างเยอะ นะครับลงถ้าเทียบกับก่อนโควิดเนี่ยถ้าที่ดูผมลงมาสัก 27% ผมก็ถือว่ามันกองอยู่ข้างล่างเนาะเพราะว่าถ้าเทียบกับก่อนโควิดเซ็ตมันไประดับเดิมแล้วอะแต่ว่าตัวนี้มันก็ยังกองอยู่ข้างล่างอยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้พอมันเป็นกลุ่ม
ครับ
Retail REIT เนี่ยมันเป็นช่วงที่มันเป็น Recovery นะครับอยู่ในธีม
อืม
Reopening
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นพอมันเป็น Community Mall ที่มันอยู่แถบชานเมืองอยู่ตั้งอยู่ใกล้พวกหมู่บ้านจัดสรรหรือต่างๆที่แถวชานเมืองเนี่ยทำให้โดยปกติแล้วเนี่ย traffic หรือว่าคนที่ไปเดินห้างพวกนี้ มักจะเป็นคน local นะ จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ
อืม ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ย ผมก็มองว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นกลุ่ม Retail REIT ที่ฟื้นได้ดีกว่าตัวอื่นๆนะครับ
อืม ครับ นะ
แล้วก็น่าจะฟื้นได้ดีกว่าตัวอื่นนะครับอย่างปัจจุบันเนี่ยตัวส่วนลดค่าเช่า
ครับ
ก็ไตรมาส1อยู่ที่ 11% เท่านั้นเองก็ถือว่าต่ำกว่ากลุ่มด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเราไปดูผลประกอบการไตรมาส1นะครับตัว core profit หรือว่ากำไรปกติเขาเนี่ย มันเทียบ ถ้าเทียบกับที่เราคาดไว้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 30% นะครับ
ครับ
ทำให้ เอาว่ากันตามตรงก็คือมันมี upside มันอาจจะปรับเพิ่มได้นะครับแล้วก็
อืม ครับ
dividend นะครับของไตรมาส1นะครับ ที่เขาประกาศจ่ายออกมาแล้วเนี่ยเฉพาะของไตรมาส1นะครับประมาณ16ตังค์
อืม
นะครับ16ตังค์สมมติเล่นๆว่า เขาจ่ายได้เท่าเดิมเนี่ย16ตังค์ไป4 ไตรมาสก็คูณ4ไปมันจะได้ประมาณสัก65ตังค์นะประมาณ64-65ตังค์
คูณ 4
ไปเทียบกับราคาตลาดตอนนี้ที่ประมาณ7บาทเนี่ยมัน
ครับ
dividend yield มัน 9%
ครับ
นะครับซึ่งต้องบอกว่าไตรมาส1มันยังไม่ปกติถูกไหมเพราะเรายังมีโอมิครอนมีอะไรอีกแต่ว่า
อืม ครับ
ไตรมาส2 3 4ผมก็คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ด้วยราคาที่มันกองอยู่ข้างล่างด้วยเนี่ยผมเลยแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ
ครับ
ผมขอพูดข้อเสียนิดนึงนะครับ
ครับ
ข้อเสียตัวเนี้ยด้วยผมพูดไปตอนแรกแล้วแหละคือไซส์มันเล็กนะครับ
อืม
ไซส์น่าจะอยู่ที่ ผมจำไม่ได้น่าจะ 6-7 พันล้านประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็ไซส์ค่อนข้างเล็กทำให้สภาพคล่องมันอาจจะน้อยหน่อยนะครับประมาณนี้ครับคุณยุทธนา
ครับ ครับ Dividend Yield ของกองเนี้ยต้องอ่าน Only หรือ Unline
ผมอ่าน ALLY นะครับผมอ่านตามเซตเลยเว็บเซตเขาเขียนว่า ALLY นะฮะ
เท่าไหร่ครับ
Dividend yield ผมคาดการไว้ 7.6% แต่มี upside นะครับ
ครับเอาต่ำๆไว้ก่อนนะเพราะเมื่อกี้คุณ
ครับ
เฟรมพูดไว้ใกล้ๆ 9% เลยนะแต่คุณเฟรมบอกเอ้ย
ก็อันนี้ก็ไอ้ตรง 9% นั้นลองไตรมาส1มาคูณ4ดูถูกไหมครับผม
เอา ครับ เอาแบบ conservative หน่อยแล้วกันสัก 7.6% น่าจะหวังได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะจ่ายเงินปันผลทุกไตรมาสปีละ4รอบรวมแล้วมีลุ้นปีนี้
ครับ
7.6% แนะนำซื้อ
ครับผม
ALLY ครับ Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ALLY นะครับ คาดการณ์ Dividend Yield รวม 4 ครั้งในปีนี้ 7.6% แนะนำซื้อเป้าพื้นฐานปลายปีนี้ 8 บาท 70 สตางค์ถูกต้องนะครับคุณเฟรมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นี่คือหลักสูตร Money Plus ออนไลน์ 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากนะสดทาง Facebook กลุ่มปิดเจอกันสด 4 ครั้งครับเริ่มต้นวันที่ 5 และวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไปแล้วก็ตามด้วย Q&A 2 รอบนะครับสอนโดยโอปป้าป๊อปคุณชันชัยพันธธนกิจนะครับและเนื่องจากช่วงนี้ครับเรามีการเปิดให้ Pre-order รอบ 2 สำหรับเสื้อ MP Shirt ด้วยดังนั้นครับใครที่ลงสมัครใน MP ออนไลน์ 009 ได้สิทธิ์ในการ Pre-order เสื้อ MP Shirt ฟรี 1 ตัวตามไซส์ที่ระบุไว้สนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโดยตรงได้ที่ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ